สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ก็ ช่องน้องแตงโมนะครับ วันนี้คุณพ่อควานก็ได้พาน้องเดิน ออกกำลังกายนะครับ แตงโมสายโยกนะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มากินหญ้านะครับ เวลาเที่ยงนะครับในขณะนี้นะครับบริการของน้องครับพี่โคของเราก็มาด้วยแล้วนะครับ มาแล้ว นี่ครับน้องแตงโมนะครับ ได้เดินออกกำลังกายก็มีความสุขนะครับ นี่ครับน้องแตงโมกับพี่โคของเรานะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ นี่ครับนี่หยอกล้อกันครับ พี่โคกับน้องแตงโมหยอกล้อกันแล้วครับ วันนี้ก็มาไกลหน่อยนะครับ เพราะว่า เดินเลาะหาหญ้านะครับ แต่หญ้าช่วงนี้ก็เยอะนะครับฝนตกใหม่ๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ดีมากนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ จะพาน้องเดินเลาะกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับดูหญ้านะครับมีแต่หญ้า สวยๆเลยนะครับ พาน้องเดินเลาะเล่นไปเรื่อยๆครับเดินกินหญ้าไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงเวลาที่พักของน้องนะครับ เวลาพักนะครับ เฮ้ยนั่นไป ไปลูกไปเฮ้ย จ้างมาเลยลูก พาน้องเดินกินหญ้าครับ สาวท้องของเราครับ สาวท้อง15 เดือนนะครับ นี่ครับดูนมของน้องนะครับ แล้วก็ดูท้องของน้องนะครับ เต่งตึงมากนะครับ อ้าว มาเจอดั้งหญ้าดงใหญ่เลยนะครับ หญ้าใบข้าวครับ สวย นะครับ แต่เจ้าของที่เขา จะ ไถแล้วนะครับ จะเปลแล้วนะครับ ไม่รู้เขาจะปลูกอะไรนะครับ นี่ครับดงหญ้าสวยงามมากครับ ดูดงหญ้านะครับคุณแม่ครับ สวยนะครับ น้องจะกินหรือไม่นะครับ จ้าวะ เนาะ เห็นหญ้าเยอะก็เลือกอีกนะครับ ไปเกิดนะครับ ดูผสมได้ดู ฮะ จีจ้าส้มจี เนาะเรื่อยๆแล้ว กี่ นี่ครับน้องดูหญ้าของน้องนะครับ เกือบท่วมน้องแตงโมเลยนะครับถอย ดันจีน่าตื่นคุณนาย ส้มปีตื่นเอ็ลงดันจีน่าตื่นกี่ฮะ เห็นหญ้าเยอะก็ไม่กินเองนะครับคุณแม่ครับ พี่ๆนานาครับ นี่ครับเดินเล่นเลาะเที่ยวเหยียบหญ้าเล่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยว เลาะไปทางนู้นนะครับ ครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณแม่ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแตงโมนะครับ นี่ครับหญ้าเยอะนะครับแต่น้อง ไม่กินนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ อาจจะระแวงรถไถนะครับเพราะว่าไม่เคยเจอรถไถนะครับมานานแล้ว รถไถดินนะครับ นี่ครับน้องให้เลาะไปนะครับ คุณพ่อควานไม่ควานคุณพ่อควานก็จะขอเดินตามเขาครับเขาจะไปไหนนะครับ จะเดินตามเขาไปเรื่อยๆนะครับว่าเขาจะไปไหนนะครับ หญ้าก็สวยงามมากครับหญ้ามีแต่หญ้าสวยๆเลยนะครับ หญ้าขึ้นใหม่นะครับเป็นหญ้าใบข้าวนะครับ เฮ้ย นี่ครับหญ้าใบข้าวนะครับ แล้วก็มี แต่ของช้างกินทั้งนั้นนะครับ น้องก็มาอยู่ร่มนะครับ ดูน้องเล่นดินก่อนนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวเราเดินตามไปเรื่อยๆครับ ว่าน้องจะทำอะไรนะครับ หญ้าก็เยอะนะครับแต่น้อง ไม่กินนะครับวันนี้นะครับ ทุกๆวันน้องจะกินนะครับแต่วันนี้ น้องจะเล่นอย่างเดียวนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับ นะครับสังเกตดูขาน้องนะครับ เวลายืนนะครับ จะยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งนะครับ น้องจะเอียงตัวนะครับ สังเกตดูนะครับ ไปดูสังเกตดูครับน้องจะไปไหนนะครับ ครับยังไงก็ ขอเชิญคุณแม่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ ให้น้องแตงโมของเราด้วยนะครับ สาวท้องนะครับ น้องแตงโมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นสะพานบุญให้น้องนะครับขอเชิญด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณพ่อฟานขอปิด คลิปขนาดนี้นะครับ ขอบคุณครับ